โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่ได้ทำการถอนออกไปนะครับใน ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาถอนเงินนะครับในส่วนของแอป Cashy นะครับเพื่อที่จะเป็นการอัปเดตนะครับว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเงินเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับดูด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมได้สอนวิธีการสมัครไปแล้วนะครับในคลิปแรกไปดูกันได้นะครับ โอเค แอปนี้นะครับเป็นการถอนเงินผ่านบัญชี PayPal นะครับช่องทางเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี PayPal เนี่ยก็ เล่นแอปนี้ก่อนได้นะครับ PayPal เนี่ยสมัครตอนไหนก็ได้สมัครหลังก็ได้นะครับผมสะสมคะแนนรอไว้ก่อนได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่า PayPal เนี่ยจะเปิดให้สมัครตอนไหนเราจะต้องรอการอัปเดตของ PayPal อีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถติดตามข่าวสารที่เว็บไซต์ PayPal ได้นะครับหรือจะโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับว่า PayPal เนี่ยจะเปิดให้สมัครตอนไหนอย่างไรนะครับโอเคในส่วนของแอปนี้นะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆเข้ามาเล่นหรือว่าแอปต่างๆเข้ามาเล่นเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับช่องทางการรับคะแนนเนี่ยมีสองช่องทางหนึ่งก็คือการเล่นเกม สองก็คือการแนะนำเพื่อนนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะครับการถอนนะครับก็ให้เรากดที่รูปดอลลาร์ด้านล่างนะครับ กดที่ PayPal นะครับผม ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะครับการจ่ายเงินของแอปนี้นะครับเมื่อเราถอนไปเนี่ย ค่าเงินที่เขาจะจ่ายมาให้เราเนี่ยจะเป็นค่าเงินของยูโรนะครับในแอปจะเป็นดอลลาร์เมื่อจ่ายมาแล้วจะเป็นยูโรนะครับผมค่าเงินของยูโรเนี่ยจะแพงกว่าดอลลาร์นะครับคะแนนที่ใช้ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะถอนที่สูงสุดเลยนะครับตามคะแนนที่ผมมีนะครับ ถอนได้ที่ห้าดอลลาร์นะครับผมจะกดไปที่ Payout นะครับผม กด Payout อีกครั้งนะครับ โอเคนะครับผมได้ถอนออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกนะครับคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กดไปที่คะแนนด้านบนนะครับ นี่ครับที่ผมถอนออกไปนะครับผมจำนวนห้าดอลลาร์นะครับห้า ยู เอส ดี นะครับ รอเงินเข้านะครับ ผมเพิ่งถอนไปอันนี้ก็เป็นประวัติคะแนนที่เราได้รับจากการแนะนำเพื่อนนะครับหรือการเล่นเกมเนี่ยจะแสดงในหน้านี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปแนะนำเพื่อนต่อได้วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับกดไปที่รูปวงกลมที่เป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าตรงนี้นะครับก็จะมี อ่า referral นะครับที่เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับกดไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับ หรือจะกดตรงรูปบวกก็ได้นะครับเนี่ย กดไปนะครับโอเค กดไปตรงรูปรูปรูปยิ้มอ่ะที่มันเป็นรูปบวกนะครับกดเข้าไปนะครับ นี่ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราแชร์ไปยังหน้าเฟซ ไลน์ หรือว่าส่งผ่าน Messenger ก็ได้นะครับมันจะมีลิงก์นะครับผมกดแชร์ไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับรอเงินเข้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่ได้ทำการถอนออกไปนะครับในส่วนของแอป Cashy นะครับผมก็ได้ส่งเงินมาให้เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับยอดเงินที่ได้รับนะครับเป็นเงินสกุลยูโรนะครับอ่าตอนที่เราถอนเนี่ยมันจะเป็นค่าเงินของดอลลาร์นะครับเมื่อแอปจ่ายมาให้เนี่ยจะเป็นค่าเงินของยูโรนะครับ สี่จุดสองแปด ยูโรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมนะครับได้รับยอดตามนี้เลยนะครับ ชื่อแอปชัดเจนนะครับด้านบนนะครับ Cashy นะครับผมนี่เลยนะครับด้านบนเลยนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยเล่นหรือว่ายังไม่ได้ลองดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาเล่นดูกันได้นะครับผมเป็นแอปฟรีนะครับที่ถอนเงินได้อยู่นะตอนนี้นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ